สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสัดี
บ
ะ
ค่
เจอ
อ่
ะ
กี่ทีก็ยังสวยยังแซ่บอยู่ค่ะ
า ครับ
ไม่ได้สิคะเพราะคุณแม่แซบค่ะแล้วต้อง
โอ้ ว้าย
เออ
บอกเราเจอมากันมานานใช่ไหมคะ อย่างแม่หมอนี่
ใช่ครับ
ใช่
ก็เจอมานาน
เออ
หลายคนจะลืมไปแล้วว่าปุ้มปุ้ยอายุเท่าไหร่
ถูก จริงค่ะ
เออ
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะเขาแต่งหน้าทุกวัน 365 วันแต่งหน้าทุกวันหน้าไม่โทรมหน้าไม่
ใช่
อ่า
เหี่ยวหน้าไม่มีริ้วรอย
ไม่ปุ้มจะบอกว่ามีช่วงหนึ่งอะโทรมมากด้วยความที่เรา
โอ
ครับ
ไป้ถ่ายช่องช่องหนึ่งแล้วก็ขี่ม้าเล่นเจตสกีโดนผิวโดนทำลาย
ค่ะ อืม
โอ
คือเวลาถ่ายรายการเนี่ยเป็นแบบ
้
outdoor ตลอด
ค่
อ่า
ไม่ได้ indoor แบบนี้นะคะ
ะ
outdoor อยู่ข้างนอกแล้วคิดดูว่าอายุที่มากขึ้นก็แก่มากแล้ว
ค่ะ อ่าใช่
ริ้วรอยที่เกิดจากแสงแดดก็แก่มากแล้วและปุ้มเนี่ยท้าแดดท้าลมท้าฝน
ครับ
โอ
ขนาดนั้น
โอ
มีอยู่ช่วงหนึ่ง
้
้
ไม่มีงานเลยผู้ชม
ครับ
ค่ะ
ฝ้าขึ้นค่ะคุณแม่นึกสภาพออก
อ่า
อุ้ย
ฝ้าขึ้นทำอย่างไรต้องไปเลเซอร์ริ้วรอยเวลายิ้มเนี่ยตีนกาขึ้นไม่ได้เป็นหน้าตึงเด๊ะอย่างนี้แล้วปุ้มเนี่ยเป็นคนที่ทำศัลยกรรมไม่ได้อย่างคุณแม่เนี่ยจะ
ค่ะ
อ่า
รู้แล้วเพราะว่าปุ้มมาแพ้การฉีดโบท็อกซ์พอฉีดปั๊บกล้ามเนื้อกระตุก
อืม อ๋ออ๋อ อุ้ยเห
อ๋อ
แล้วกล้ามเนื้อห้อยก็เลยกลายเป็นว่าเอาแล้วจะอยู่วงการนี้อย่างไรมีอยู่ช่วงหนึ่งที่หายไปด้วยความที่หน้าแย่มากย่าพังมากและที่สำคัญตอนนี้อายุเยอะมากตอนนี้
รอ ค่ะ อืม
ครับ
ปุ้มก็คือ38แล้วแม่
อุ้ยจริงเหร้อ
โอ
เอา
เร็วมาก
แต่เจอกี่ทีก็
38 มาก
เราเจอเขาตอน 20ต้นๆนะ
เด็กเหมือนเดิมอ่ะ อ๋อ
โอ
เราคิดดูปุ้มเข้าวงการมาตั้งแต่อายุ18แล้วเนี่ยผ่านไปแบบ
้
ตั้งกี่ปีแล้ว18แล้วตอนนี้38 อ่ะ
ใช
โอ
20 ปีอยู่ในวง้การนี้หน้าโดนสารเคมีมาเยอะขนาดไหนคุณผู้ชมแล้วคิดดูบางทีเราเป็นแบบพรีเซนเตอร์นะ
่
อ่า
บางทีเขาส่งมาให้เราแบบไลฟ์สดนู่นนี่นั่นใช้ไปแพ้บ้างก็มีแต่
ค่ะ อืม ค่ะ
อ๋อ
จะบอกวันนี้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นสินค้าที่ปุ้มกล้ามาพูดเลยเพราะเป็น
ครับ
อืม
สินค้าที่ส่งออกนอกอย่างเดียวไม่ได้ขายในไทย
อ่
โอ้
และไม่ได้ส่งธรรมดาส่งที่อินเดียคือสินค้าแบรนด์ไทยเนี่ยขายอินเดียได้นั่นคือแบบต้อง
า
number one
คือต้องสุดยอด
โอ้โ
ต้องสุดยอด
เนาะ
ห
จริงๆไม่ได้ไปขายตาม
อ่า
จริง
งานแฟร์นะคะอันนี้แบบว่ามีเซ็นสัญญาส่ง 500,000 กล่อง
โอ
อุ้
้
ต้องดีมากแต่ว่าด้วยความที่เจ้าของบอกว่าเอ๊ะทำไมเราส่งให้ต่างชาติล่ะแล้วอินเดียคนใช้เยอะมากแล้วนึก
ย
ครับ
สภาพประเทศอินเดียผิ
อ่า
ใช่
วจะกว้างๆผิวจะ
ใช่ใช่
ถูก
กันกล้ามตัวดำๆและเขาใช้ดีขนาดนั้นแล้วคนไทยทำไมจะใช้ไม่ดี
ใช่อ่า
อ้าว
อืม
ใช่แล้วเจ้าของเขาเลยรู้สึกว่าอ้าวงั้นลองให้คนไทยใช้
จริง
ครับ
ค่ะ
เรานี้ปุ้มจะบอกเลยว่าได้ใช้กันราคาแบบตกวันละ13 บาท
โอ้คุ้มมาก
ให้จริงเหรอน้องปุ้มปุ้ย
จริงๆแต่เดี๋ยวมาดูก่อนว่ามันดียังไงตัวนี้เลยค่ะเป็นเซรั่มที่ดีมากๆตัวนี้แหละที่ปุ้มบอกนั่นคือเซรั่มนะคะออแกน
ค่ะ อืม
อ่า
ขายดีมากๆถึงขนาดว่าอินเดียเนี่ยเซ็นสัญญาเลย
อืม
500,000 กล่องเนี่ยนะ 500,000
โอ
อุ้ย
ขวดเนี่ยนะเซ็นเลย
้
ค่ะอืม
ซื้อเลยส่งเลยตอนนี้ไม่ได้แค่อย.ไทยอย.อินเดียก็ผ่าน
ครับ อ๋
อุ้ย
แล้วเวลาใช้นะคะมันเป็นเซรั่มแบบนี้ค่ะตัวนี้เขาจะผสมนะคะไปด้วยน้ำมันนะคะจากออแกนนะคะเสร็จแล้วค่ะเขาก็มีนะคะในส่วนของทางด้านแบบว่ากุหลาบถึง3สายพันธุ์
อ โอ
อู
นี่เดี๋ยวปุ้มใช้ให้ดูคือมันใช้นิดเดียวเห็นไหมปุ้มว่าใช้แค่หยด
้
ค่ะ
เดียวแล้วปุ้มจะบอกเลยว่าเห็นขวดเล็กๆแบบนี้นะไม่เล็กนะคะใช้ได้1เดือนนะ
โอ้หนึ่งเดือนเต็ม
เดือนกว่าเลยนะ
คือเราไม่ต้องใช้เยอะใช่ไหมปุ้ม
อืม
ใช่ไม่ต้องใช้เยอะแล้วใช้นะคะใช้กับหน้าเราแบบนี้ค่ะเดี๋ยวปุ้มจะให้ดู
ปุ้ยโอ้ ค่ะ
ครับ
อ่ะนี่
โอ
เราลองเปรียบ้เทียบนะอ่ะข้างนี้ที่ทาแล้ว
ย ซึม
อ่า
ปึ๊บซึมเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วดูข้างนี้อุ้ยตายแล้วมือเหี่ยวมากอ๋ออ๋อ
เร็ว อืม
เออเออ
อ๋อดู
<laughs>
เนี่ยคือผิวที่ทาออร์แกนเข้าไปแล้วแล้วผิว
อ๋อ
ครับ
อันนี้ที่แก่เหี่ยวโทรมเพราะนิ้วเราอ่ะมันจะเป็นข้อต่อนี่เห็นไหม
อืม
อืม
ค่ะใช่
นี่แค่ตัวเซรั่มแต่ว่ามีตัวนั้นอีกที่ดีกว่าค่ะในเมื่อเราทาในช่วงของเช้าตอนเช้าเขาช่วยทำให้ริ้วรอยเนี่ยมีความตื้นขึ้น
ครับ
ค่ะ
ใครที่เป็นฝ้าใช้ประมาณ10วันเนี่ยฝ้าจะค่อยๆจางส่วนใครที่แบบว่ารูขุมขน
โอ้
อ๋อ
แห้ง
อ่า
หรือว่ารู้สึกเฮ้ยหน้าเราชุ่มชื้นไม่ชุ่มชื้นเลยใช้แบบนี้ได้แล้วก็ยังมีตัว
ค่ะ อืม
night cream เดี๋ยวปุ้มให้ดูค่ะ
ค่ะโอ
อ่า
้ อุ้ยเข้มข้นมาก
โอ
เข้มข้นมาก้เลยค่ะ
นี่ เข้มข้นมากค่ะตกใจไหมคะ
เข้มข้นมาก
เออ
แล้วเวลาใช้แค่แบบโหนี่มันเข้มข้นมากใช้แค่นี้คุณผู้ชมใช้แค่นี้คือทางหน้า
อ่า
แล้วก็เกลี่ยทั้งหน้า
ครับ
แล้วก็เกลี่ยทางหน้าเมื่อสักครู่ปุ้มลงด้านนี้นะคะปุ้มขอลงซ้ำละกันอ่ะแล้วก็เกลี่ยไปทางหน้าค่ะทาเบาๆนะคะแค่นี้ค่ะมันก็จะทำให้ขาวสว่างกระจ่างสดใสืรวมทั้งนะคะยังช่วยให้ในส่วนของริ้วรอยเอาง่ายคุณผู้ชมนึกสภาพใครที่อยากได้ผิวชุ่มชื่นเหมือนเติมคอลลาเจนเหมือนเวลาไป
อ๋อ อ ม ค่ะ
อ่า
ฉีดคอลลาเจน
อ่
ครับ
หรือว่าไปฉีดแบบเขาเรียกว่าอะไรนะฟิลเลอร์เหรอ
า ค่ะ
อ่า
อ่ะจะคล้ายๆอารมณ์นั้นเลยแล้วเดี๋ยวปุ้มให้คุณแม่ดูจับ
โอ้
โอ
แล้วดูด้านนี้
มันเหมือ้น
ลื่นมาก
มันเหมือนว่าเรา
อุ้ยมันต่างกันเลยอ่ะ
ไปไปบูตผิวเนาะไป
เออมันเหมือน reboot
อ่ะแล้วดู
บูตอ๋อ
ผิวอ่ะ
ด้านนี้
โอ้ต่างกัน
โอ้
ต่างมากนี่คือแค่ครั้งแรกคุณผู้ชม
จริง
ครับ
นี่ใช้ครั้งแรกก็ต่างแล้วแต่ที่มีว้าวกว่านั้นอีกตัวนี้เลยค่ะสมมติเราไปออกงานเราต้องทำไง
ๆค่ะ อืม
เข้า สถานเสริมความงาม
ค่ะ
อ่า
เข้าคลินิกเสียเงินอย่างน้อยก็หมื่น
สปงสปานวดนงนวดหน้า
อ่ะ
กว่าจะได้ออก
ไป
ตัวนี้ปุ้มบอกเลยคุณแม่ต่อไปนี้มีกระปุกนี้กระปุกเดียวจะไปต่างจังหวัดต่างประเทศหรือว่าจะออกงานพรุ่งนี้เช้ามีแบบว่าจะต้องไปเลยคาเฟ่จะต้องไปรับ
ไปงานเนาะ อ่า
อ่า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 
รางวัล ตัวนี้ตัวเดียวค่ะปุ้มต้องบอกเลยว่าดีมากตัวนี้เป็น booster mask เพียงแค่คืนแรกเห็นผลกระชับรูขุมขนเลย
อ๋อ
โอ
ทันทีหน้ายกก้ระชับใค้รที่มีร่องแก้มตรงนี้ปุ๊บตึงเลยใครที่มี
อุ ย
อ่า
ใต้ตาดูสิอายุ38ใต้ตายังไม่มีเลยเนี่ย
แต่นางริ้วรอยไม่มีเลยนะอ๋อ
อุ้ย จริงจริง
ยิ้มขนาดนี้ริ้วรอยไม่มีเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวปุ้มคุณแม่ใช้นิดเดียวพอนะคะ
อ๋อ
เพราะของเราไม่ต้องใช้เยอะค่ะส่วนผสมตัวนี้บอกเลยว่าดีมากๆพอเขานะคะไม่ว่าจะเป็นเมล็ดขิงนะ
เดี๋ยวนะ อ๋อ
ค่ะ
คะมัตสึมาไดนั่นก็คือเป็นเมล็ดขิงนะคะจากประเทศญี่ปุ่นเขาจะช่วย
อื
ปลอบ
ม
อืม
ประโลมให้กับผิวของเรา
คือเรามาร์คทิ้งไว้เลยเนาะ
ใครที่แบบว่ามาแค่คืนเดียวเป็น sleeping mask
อ๋อ
อ๋อ
ทานอนไปเลยจ้า
โอ้โลด
ต้องบอกว่ากลิ่นหอมมากอืม
กลิ่นหอมมากค่ะเพราะว่าเขามีส้มแมนดารินเพราะฉะนั้นใครที่ผิวโทรมผิวแก่ผิวเหี่ยวมันจะ
ค่ะ อ๋อ
อืม
ทำให้ผิวของเรากลับมาเด้งกลับมา
อืม
fresh แล้ว
ครับ
ค่ะ
คุณแม่ทารู้สึกไง
รู้สึกว่า
มันเด้งขึ้นเลย
มันเด้งชุ่มชื้น
แล้วมันรู้สึก fresh อะ
อ่าแล้วก็อบอุ้มชุ่มน้ำนะผิวมันแบบว่าดูแบบว่าผิวแบบว่าเหมือนเด็กอะ่ะเหมือนมีความยืดหยุ่นของ
เออ เออ
แล้วเวลาตบไปมันเด้งดึงเลยทันทีเนี่ยปุ้มถึงบอ
ผิว อ๋อ
โอ
กว่าเนี่ย
้
ค่ะ
แล้วมันเย็นๆด้วยนะ
มันคือมาร์ค ใช่ค่ะนี่ไม่ได้แช่ตู้เย็นนะตัวนี้เป็นสินค้าใหม่
อ๋อ
โอ
ล่าสุดแต่บอกเลย้ว่าขายดีมากๆแล้ว
ค่ะ
ครับ
วันนี้จะให้คนไทยได้ฟรี
โอ้ตายแล้ว
โอ้ยจริงเหรอเอ้าบอกก่อนเลยหลายๆคนดูรายการของเรานะคะบอ
จริง
อ่า
กว่าราคาแพงไหม
เอางี้ดีกว่าไม่แพง
คือโกอินเตอร์ด้วย
เพราะคุณสมบัติครบ
โกอินเตอร์ขนาดนี้นะ
ใช
มาก
เอางี้ดีกว่าวันนี้
่
อ่า
ราคาแบบ1,000 2,000ไม่ขายวันนี้ขายเพียงแค่ชิ้นละ590
ค่ะ
บาท
ฮะ
ชิ้นละ590 บาท
590
จริงเหรอ
อยากได้อะไรก็ได้อยากจะเป็น night cream สำหรับใครที่อยากจะได้เติมเต็มผิวหน้าช่วงตอนนอนหรือว่า
ค่ะ
อ่า
อยากจะเป็นนะคะในส่วน ของเซรั่มนะคะที่เติมผิวเลยตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยก็590
อืม
บาทหรือจะเป็น มาร์ค booster ก็ 590 บาทชิ้นไหนก็ได้590
ค่ะ
บาทซื้อ 2ชิ้นแถมฟรี1ชิ้น
อืม โอ้
ฮะ
ซื้อสองแถมไปหนึ่งเลย
ใช่ ซื้อ 2แถม 1จะซื้อ2ชิ้นนี้แถมมาร์กก็ได้หรือจะ
อุ้ย ค่ะ
อ่า
ซื้อมาร์กกับเซรั่มแถม night cream ก็ได้อะไรก็ได้
โอ้
โอ
หรือจะซื้อมาร์ก้ 2ชิ้นแถมมาร์ก1ชิ้นก็ได้อะไรก็ได้พันกว่าไม่ขายวันนี้ขายชิ้นละ590 บาท
ค่ะ อ๋
โอ้
ซื้อ2 ชิ้นแถมฟรี1ชิ้นจัดส่งฟรีไม่เสีย
อ ค่ะ
อืม
ค่าจัดส่งมีเก็บเงินป้ลายทางแคปหน้าจอเลยบอกว่ามาจากรายการเพราะ
โอ
อืม
ว่าต้องบอกเลยว่ารายการนี้เราให้เฉพาะที่นี่ที่เดียวกับของแถมที่เลือกได้
ค่ะ
อ่า
แต่ว่าปกติแล้วซื้อ2แถม1เนี่ยราคาเต็มนะคะ1,100ไอ้1,770 บาท
ใช่แล้ว
ครับ
นะคะแต่วันนี้นะคะแค่1,180
ค่ะ
บาทเท่านั้น
ใช่แล้วหรือจะซื้อชิ้นเดียวก็ได้คือเอาไปเลย 590 บาทอะไร
อ๋อ
อ่า
ก็ได้590 บาทแล้วเลือกของแถมได้เลยอยากได้อะไรโทรไปได้เลยอยากจะได้แบบเป็นเซรั่ม
โอ้ อุ้ย
อ่า
ก็ได้อยากจะได้เป็นแบบ
ค่ะ
night cream ก็ได้อยากจะได้เป็นแบบ boost mask ตัวนี้ก็ได้เพราะมันมี
โอ้โห
เออ
boost ให้ผิวแล้วเลย
เอาจริงๆนะซื้อสองไปเลยแล้วก็แถมไปอีกหนึ่งคุ้ม
ค่ะ
ใช่
กว่า
ใช
ปุ้มถึงบอกเลยว่าถ้าในเรื่องของริ้วรอยเนี่ยอย่างปุ้ม
่
เออ
เนี่ยใช้ครั้งแรกเห็นผลแต่
ครับ
อืม
ในเรื่องของฝ้าคุณเป็นฝ้าแดดมาคุณโดนแดดมา10 ปี 5 ปี 3 ปีอยู่ต่างจังหวัดฝ้าปั๊บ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 มาแต่ง
อ่ะ
โอ
หน้าเข้าไปยิ่งกบ้ ขอเวลาเขานิดนึงขอ10
อ๋อ
วันทำไมถึง
อ่า
ค่ะ
ต้องบอกว่า10 วันทำไมไม่เคลมว่า 2-3 วัน
อืม
มันไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเราใช้ธรรมชาติบำบัดคุณก็ต้องรอนิดนึงแต่
โอ้
โอ
เห็นผลอย่างแน่นอนเ
ครับ
้ย
พราะว่าถ้าเกิดคุณมีอาการแพ้เรายินดีคืนเงินให้
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช้แล้วต้องบอกเลยว่าโทรเข้าไปเพราะว่าที่สำคัญนะเรามีตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยด้วยที่เปิดรับ
อืม
อืม
ใครอยากรวยไม่ใช่เพียงแค่สวยหนุ่มสาวอย่างเดียวแต่คือในเรื่องของผิวพรรณอยากให้ผิวเด้งแบบนี
ค่ะ เออ
เอ้อ
แล้วไม่ใช่แค่ทาหน้าอย่างเดียวคุณต้องทาคอด้วยนะเวลา
ค่ะ
อ่า
ทาคอยกเข้าไปรับรองได้ว่าคืนผิวกลับมาไม่ว่าคุณจะเลข3เลข4เลข5คุณกลับมาเหมือน18หรือ20กว่าอีกครั้งหนึ่งได้
โอ้โห
โอ้โห ใครนะคะอยากบูตหน้านะคะดูแลผิวหน้านะคะบอกว่าผิวเป็นเรื่องสำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือสตรีข้ามเพศนะคะวันนี้ออแกนเซรั่มนะคะออแกน night cream แล้วก็ออแกนมาร์คชิ้นไหนก็ได้590 บาทแต่ถ้าเกิดซื้อ2แถม1นะคะราคาเต็มนะคะ1,770 บาทแต่วันนี้ลดเหลือ1,180 บาทค่ะ